สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับรายการ SBI Inter Channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ครูมิวนะคะอยู่กับน้องภูผาแล้วก็คุณพ่อนะคะนักเรียนดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกในปีนี้ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะสมายล์เบรนของเราค่ะ รับคัดเลือกเนี่ย3รุ่นด้วยกันนะคะ ก็จะมีรุ่นประถมศึกษาตอนต้น ประถมศึกษาตอนปลายนะคะ แล้วก็มัธยมนะคะ ซึ่งน้องภูผาเนี่ยจะเป็นตัวแทนรุ่นประถมต้นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักน้องภูผากันค่ะ น้องภูผาแนะนำตัวหน่อยครับ
Hello, my name is Thai Willet. I am 7 years old. I study at Chokchai School. I am grade 4 at Smile Brain English Program.
ว้าว แล้วก็คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมนิติวัฒน์บุญยฤทธิ์นะครับเป็นคุณพ่อของน้องภูผาครับ
โอเค ก่อนที่เราจะไปแบบว่าทำความรู้จักหรือลง detail กันมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปชมผลงานนะคะ น้องภูผากันว่าเรียนเป็นยังไง ได้เป็นตัวแทนระดับแบบว่าชั้นเรียนแล้วก็ในตัวแทนของกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็กิจกรรม Smart Junior ที่ผ่านมาน้องภูผาเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนขึ้นไปแบบว่านำเสนอบนเวทีฉายเดี่ยวเลยทีเดียวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
Hello, my name is Taikun Willet. People like to call me Pupa. I am 7 years old. My grandparents live in Thailand. I live in Thailand. I live in Pathum Thani. My favorite animal is chicken, dog, cat, snake, dolphin, deer, and elephant.
ค่ะ แล้วก็ได้ทำความรู้จักน้องภูผากันไปแล้วเป็นยังไงคะ เก่งเลยใช่ไหมคะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆ แต่กว่าจะเก่งได้ขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณพ่อกันกับน้องกันว่าเขาเริ่มเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมถึงทำให้น้องภูผาค่ะเก่งได้ขนาดนี้เนาะ เบื้องต้นเดี๋ยวถามคุณพ่อก่อนเลยว่า
ครับ
เริ่มแรกอะค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ก่อนหน้านั้นน่ะน้องภูผาค่ะมาเริ่มตั้งแต่อนุบาล
ครับผม
ทำไมถึง
เป็นอนุบาล3ครับคุณมิวครับผม
อนุบาล 3 นะคะ
ครับ
มาเริ่มเรียนเป็น online class นะคะ private กับแบบว่า
เรียน ครับที่สมายเบรน
teacher เลย ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงแบบว่ายุคโควิดนะคะแล้วก็เป็นแบบเรื่องใหม่ที่เด็กเล็กของเราต้องเรียนออนไลน์เนาะคุณพ่ออะไรถึงทำให้คุณพ่อตัดสินใจที่นำน้องมาพัฒนากับทางสมายล์เบรนคะ
ครับใช่ครับ ครับซึ่งคุณพ่อมองว่า ในประเทศไทยเรานะครับคุณมิ้วครับผมมีชาวต่างชาติเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาสากลจึงมีความจำเป็น
อ่าสากล
ที่เด็กๆเนี่ยต้องฝึกต้องเรียนรู้และต้องสามารถสื่อสารได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับจึง
แต่ว่าตัดสินใจ
พ่อจึงมีความตั้งใจให้น้องครับผมซึ่ง
ณตอนนั้น
แล้วก็ครับคุณหมิวก็จะเป็นพื้นฐานในการศึกษาของเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ เออ
ซึ่งในระดับสูงขึ้นไปครูมิว
อ่า
ก็มีหลักสูตรในประเทศไทยที่นำหนังสือจากต่างประเทศเข้ามาอยู่ในหลักสูตร
ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะคุณพ่อ
ครับผมของหลายๆวิชาครับผมแล้วก็มองไปถึงอนาคตก็คือหลายๆอาชีพครับครูมิวที่ต้องใช้ทักษะภาษาอังกฤษในการทำงานครับครูมิว
ค่ะ อ่า อ๋อ ภาษาอังกฤษ ค่ะ
ครับคุณพ่อเลยเห็นความสำคัญของจุดนี้ครับครับ
ตรงนี้ก็เลยแบบว่าณตอนนั้นก็เลยหาค้นหาสถาบันที่เรียนเสริมอะไรอย่างนี้ให้กับเขา
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับครูเยอะถูก
แล้วอะไรที่แบบว่าทำให้แบบว่าน้องภูผาค่ะเรียนแล้วก็ได้พัฒนา skill ถึงตอนนั้นจำได้ไหมว่าตอนนั้นเรียนแบบออนไลน์เป็นยังไงบ้างตอนหนูแบบ อนุบาลสาม
ไม่เขินเลยครับ
ไม่เขินเลยแล้วทำไมถึงชอบเรียนที่นี่อะครับ
เพราะว่ามีสนุกครับมีกิ
มันสนุก
จกรรมให้ทำด้วยครับ
รอในออนไลน์ใช่ไหมอ่ะแล้วน้องเรียนตอนนั้นเรียนกับ teacher อะไรคะ
Teacher Chris Teacher ริชชี่
teacher คริส teacher ลิชี
แล้วก็ Teacher ใจกล้า
่ teacher ใจกล้าคุณพ่อณตอนนั้นน่ะมันเป็นยุคออนไลน์คุณพ่อแบบ
ครับ ครับยุคออนไลน์
คุณพ่อทำไมเขาถึงชอบแล้วคุณพ่อก็ส่งเสริม support เขาแล้วเขาแบบว่าชอบเรียนชอบเรียนไปเลยแล้วก็เหมือนแบบ
ครับ
fun have fun ไปกับมันนะคะ
ครับก็ช่วงนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อยากปูพื้นฐานให้น้องนะครับด้านภาษาอังกฤษเราสองคนก็ได้แต่สอนคำศัพท์
ค่ะ อ่าอ่า
ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสอนลูกต่อยังไงดีครับผมก็เลยให้คุณแม่เขาหาโรงเรียนสถาบันที่สามารถเสริมทักษะภาษาอังกฤษให้เขาได้ครับผมคุณแม่เขาก็เลยหา
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ่าค่ะ
search หา
search หา
ก็เลยมาเจอ
สบายเบรนของเรา
สมายเบรนของเราครับผมครับเลยตัดสินใจเรียนตอนเรียนช่วงแรกๆ
ค่ะ เออ
คุณครูก็
ลุ้นไปด้วยกันไหมคะคุณ
ลุ้นลุ้นครับกลัวว่าเขาจะไม่อยากเรียน
เออเออเออ
กลัวว่าเขาจะกลัว
ใช
ครับแต่ด้วย
่
teacher ที่คอย take care เขานะครับอ่าฮะเรียนออนไลน์ตอนนั้นก็
เออ ค่ะ
take care ครับผมก็มีคุณแม่มีผมว่างตอนไหนผมก็นั่งนั่งดูด้วย
ค่ะ ค่ะ เออ
อ่าฮะเราก็พอใจครับครับผมเราก็พอใจในการ
เออ เออ
take care แล้วก็ในการส่งเสริมน้องดูว่าการเรียนการสอนครับครับครับใช่ครับ
เป็นยังไงใช่ไหมคะแล้วพอหลังจากที่เขาเรียนไปคุณพ่อได้มีเหมือนแบบทบทวนบทเรียนด้วยไหมหรือว่า support อื่นๆด้วยไหม
ครับผมในการที่เขาเรียนไปก็จะมีทางคุณแม่เขามากกว่าครับผมส่วนมากก็จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับ
อื ม
คำศัพท์อย่างเดียวครับคุณมิ้วครับผมส่วนด้านอื่นทักษะอื่นๆก็ไม่มีความรู้คุณมิ้วครับผม
ค่ะ อ่า ก็ <laughs> อุ้ยแต่ลูกชายเก่งมากเลยก็เลยแบบว่าต้องแอบถามว่าแบบอะไรที่แบบว่ามีเทคนิคตรงไหนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งค่ะเรียนออนไลน์มากับเรา1 ปีเต็มนะคะกับลูกชายคนนี้นะคะซึ่ง ตอนที่เขาเรียนออนไลน์เขาเรียนสาย EP เนาะคุณพ่ออยู่แล้วนะคะจน1
ครับผมครับครับ
ปีเนี่ยเขา เปลี่ยนโรงเรียนเป็นโรงเรียนโชคชัยแผนสาม
ครับครับมาเรียนปหนึ่งที่โชคชัยครับ
แล้วณตอนนั้นการก้าวผ่านนะคะน้องมีพัฒนาการยังไงแล้วก็เกรดเฉลี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับน้องก็ หลังจากที่ไปเรียนชั้นประถมต้นครับผมน้องก็
ค่ะ
เป็นเด็กที่มีความมั่นใจครับครูมิ้วมีความมั่นใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษ
อ๋อ อ่าอ่า
ที่จะคุยกับ teacher ต่างชาติครับผม
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีผลทำให้น้องน้องเนี่ยมีความมั่นใจกับวิชาอื่นๆด้วยครับครูมิ้วครับผม
อ่าก็เลย
ทำให้ผลการเรียน
ผลการเรียนของเขาก็คือแบบว่าเกรดสี่เลยภาษาอังกฤษและวิชา
ครับผลการเรียนของเขา ครับ ครับ วิชาอื่นๆด้วยครับครับ
อื่นๆด้วยนั่นแหละค่ะก็คือจุดเปลี่ยนเลยเพราะว่าหลังจากนั้นที่เรียนออนไลน์อะค่ะคุณแม่ก็ยังคอยพูดคุยกับทางครูมิ้วหรือว่าทางทีม teacher ตลอดนะคะซึ่งคุณแม่ก็ส่งคลิปแบบว่าครูภูมิชอบที่จะนำเสนอชอบจะ present ต่างๆก็คือเปลี่ยนไปในช่วงแรกที่แบบว่าเริ่มเรียนเลยเพราะก่อนหน้านั้นคุณแม่บอกว่าน้องไม่มั่นใจแบบว่าไม่กล้าแบบไม่กล้าแสดงออกแต่ตอนเรียนก่อนสื่อสารนะคะเขาสามารถสื่อสารกับทาง teacher ได้ซึ่งอันเนี้ยเป็น
ครับ
skill สำหรับเขา
ครับ
อ่ะเดี๋ยวถามพี่ภูผาบ้างว่า ได้เกรดสี่มาเนี่ยข้อสอบยากไหม
ไม่ยากครับ
อุ้ยทำไมถึงไม่ยากเลยอะครับ
ก็เพราะว่าผมเรียนมานานแล้วครับ
ผมเรียนมานานแล้วมีก็คือเรียนมานานด้วยเรียนที่โรงเรียนด้วยเรียนที่สมายล์เบรนด้วยถูกไหมคะแล้วหนูก็มีแบบว่าไปทบทวนความรู้ที่บ้านด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออ่านหนังสือไหมอ่านหนังสือไหม
อ่านครับ
อ่านแล้วอ่านเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ครับ
อ๋ออ่านเยอะนี่ก็คือสิ่งที่เขาแบบว่า ขยันหมั่นเพียรด้วยนะคะทำให้เขาได้เกรดสี่มาซึ่งไม่ยากเลยมัน easy มากพอเจอข้อสอบ ใช่ไหมโอ้ ก็อยากจะถามน้องภูผาว่าหนูรู้สึกยังไงที่แบบว่า ได้รับเป็นตัวแทนการคัดเลือกในแต่ละกิจกรรมนะคะซึ่งแต่ละกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะมีตัวแทนขึ้นมาพูดหน้าชั้นเรียนนะคะซึ่งน้องภูผาก็จะได้รับทั้งวันคริสต์มาสแล้วก็วันลอยกระทงนะคะน้องภูผารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกภาคภูมิใจครับ และมีความสุขครับ
โอ้ภาคภูมิใจแล้วมีความสุขมากเลยใช่ไหมแล้วเป็นตัวแบบให้เพื่อนแล้วตอนที่แบบว่ายืนอยู่หน้าเสาธงเนี่ยตื่นเต้นไหม
ใช่ ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นแล้วหนูทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ทำได้แล้วอันเนี้ย teacher ช่วยฝึกคุณครูที่โรงเรียนช่วยฝึกหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึก
คุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึก
อ๋อเหรอ ว้าวเก่งมากเลยและในปีนี้นะคะที่ สมายล์เบรน ของเราเนี่ยได้มีการจัดงาน Smart Junior นะคะประจำปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องภูผานะคะก็ได้รับการคัดเลือกนะคะเป็นตัวแทนนักเรียนที่ขึ้นไปเป็นแบบว่า speaker นะคะเล่าเรื่อง Storytelling ใช่ไหมครับต่อหน้าผู้คนนะคะ200คนนะคะคนเดียวความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นครับ
รู้สึกตื่นเต้น <laughs> รู้สึกตื่นเต้นแล้วแต่ว่าในคลิปอะครับน้องแบบว่าโอ้โหพูดได้แบบว่าเหมือนไม่ตื่นเต้นเลยอะฝึกยังไงบ้าง
ฝึกให้มีสติ
อ๋อมีสตินะคะมีสติเนาะแล้วก็ฝึกกับ teacher บ่อยๆคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมอะครับยาวขนาดนั้น
ไม่ครับ
อุ้ยไม่นานเลยต้องบอกว่าในคลาสเรียนของเราอะค่ะน้องภูผาก็จะได้รับการฝึกอย่างเงี้ยในทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วเนาะน้องภูผาอยากจะฝากขอบคุณ teacher ท่านไหนบ้างที่ทำให้น้องภูผาเก่งแบบเป็นเวอร์ชันนี้บ้างคะ
ทุกๆท่านครับ
ทุกๆท่านเลยนะคะก็จะเป็น teacher สมายเบรนนะคะ
Teacher สบายเบรน Teacher ที่โรงเรียนโชคชัย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่คอยสอนครับ
โอ้นี่คอยสอนคอย support โอ้โหแล้วคุณพ่อล่ะคะอยากที่จะฝากอะไรบ้าง
ครับ
ที่ทำให้น้องภูผาเก่งมาก
ครับผม สำหรับคุณพ่อขอขอบคุณทางสมายเบน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมท่านผู้อำนวยการ teacher ดา และ teacher ทุกๆท่านนะครับครับผมที่ช่วยสอนช่วยเสริมทักษะพื้นฐานแล้วก็ทางด้านภาษาอังกฤษ
ค่ะ ท่าน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนลูกทั้งสองคนนะครับมีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษถึง
ค่ะ
เป็นแบบก้าวกระโดดด้วยซ้ำครับ
อื
teacher ครับผม
มเนาะ
ครับ
แล้วก็ทางสถาบันก็ขอบคุณคุณพ่อนะคะที่แบบว่าสนับสนุนเนาะตั้งแต่แบบช่วงยุคโควิดแล้วก็มาเรียนทั้งออนไลน์
ครับ ครับ ครับ
onsite แล้วทำให้เขาเก่งขนาดนี้นะคะ
ครับ
และก่อนที่จะจากกันค่ะเดี๋ยวให้น้องภูผาฝากอะไรกับเพื่อนๆเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะคะเอาตรงเลยฮึบ
If you want to be a hero from a zero, you come to Smile and have fun.
ว้าวสุดยอดมากเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะ SBI Inter Channel ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อย